สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับน้องมิ้นปากน้ำเกรียงไกรอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมิ้นมาพร้อมกับรถใหม่มานำเสนอนะคะ เป็นรถเก๋ง Honda Nissan นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ ผ่อนถูกราคาถูกมากลูกค้าจ๋าดูให้จบคลิปนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะมิ้นมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะคะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็นรถยนต์ปี 2014 นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าหล่อๆแบบนี้นะคะ ตามด้วยแม็กแฟชั่น ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ manual นะคะ น่าจะถูกใจพี่ๆวัยรุ่นผู้ชายนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมองหารถเนาะเพราะว่าใกล้เข้าสู่เทศกาลปีใหม่แล้วหลาย ๆ ท่านก็อาจจะกลับบ้านต่างจังหวัดนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเที่ยวลงขึ้นเหนือล่องใต้ต่างจังหวัด คันนี้เลยมิ้นแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับตัวนี้นะคะ ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นดีๆของมิ้นนะคะ เดี๋ยวมิ้นขอแจ้งท้ายคลิปละกัน เดี๋ยวมิ้นพาเดินชมบริเวณรอบๆคันกันก่อนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าจ๋าออกได้ทุกอาชีพนะคะ มินไม่เกี่ยงนะคะ ท่านใดที่เอกสารนะคะ ตรงตามเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะ มินก็สามารถจัดไฟแนนซ์ให้ได้เลยนะคะ ออกง่ายไม่ยุ่งยากเพราะว่าราคารถไม่แพงนะคะ ออกง่ายนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มีฐานเงินเดือนนะคะ ประมาณ 12,000 13,000เนี่ยสามารถซื้อคนเดียวได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันนะคะ มิ้นขอแค่ไม่ติดแบ็คลิสต์ก็พอนะคะ ถามว่ากรณีที่ติดแบ็คลิสต์ซื้อได้ไหมซื้อได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพียงแค่ว่าเงื่อนไขของเขาเนี่ยก็คือลูกค้านะคะต้องใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นนะคะ แล้วก็ต้องมีเจ้าบ้านมาค้ำประกันให้ด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคานะคะราคาอยู่ที่ 249,000 บาท ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 9,000 เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าสามารถรับรถได้เลยนะคะผ่อนนะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 4,500 นะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ 4,500 นะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ที่มิ้นจะบอกลูกค้านะคะ โปรโมชั่นของมิ้นก็คือตอนนี้นะคะ มิ้นมีโปรช่วยจ่ายค่างวดให้ด้วยนะคะจำนวนงวดละ 2,000 บาทนะคะจำนวน 6 งวดนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะมิ้นมีรับประกันหลังการขายให้นะคะ ในวันรับรถเนี่ยมิ้นจะมีบริการเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ อย่างเช่น พวกน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะคะ มิ้นมีเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยสำหรับตัวนี้ออกง่ายได้ทุกอาชีพนะคะ ออกได้ทุกจังหวัดแน่นอนนะคะ ท่านใดที่อยากได้รถใช้งานนะคะ มาหามิ้นนะคะ มิ้นช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะจ๊ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะ 099129 ตามด้วย 2,000 นะคะ ลูกค้าจ๋า 099129 ตามด้วย 2,000 นะจ๊ะ อีก 2 ช่องทางนะคะ ช่องทางเพจปากน้ำเกรียงไกรสาขาบางพลีนะคะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือช่องทาง YouTube นะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้มินได้นะคะ ชื่อช่องนะคะจะเป็นช่องเฮียโจขายรถมือ2สมุทรปราการช่องนั้นเลยนะคะ ลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้มินต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า